สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการเปลี่ยนลูกบิดแบบง่ายๆถ้าที่บ้านเรามีปัญหาเกี่ยวกับประตูลูกบิดไม่สามารถที่จะเปิดหรือว่าไม่สามารถที่จะล็อกประตูได้วันนี้เราก็จะมีวิธีการเปลี่ยนลูกบิดแบบง่ายๆมาฝากไม่ว่าจะเป็นท่านผู้หญิงหรือผู้ชายก็สามารถที่จะทำได้นะครับสำหรับประตูที่เราจะทำการเปลี่ยนลูกบิดตัวนี้ลิ้นลูกบิดขาดหายไปจึงไม่สามารถที่จะล็อกประตูได้ตัวนี้ลูกบิดตัวใหม่ที่เราทำการซื้อมาเขาก็จะมีพวกคู่มือแถมมาด้วยนะครับตัวนี้คู่มือเขาก็จะอธิบายการติดตั้งและก็วิธีการถอดประกอบลูกบิดอย่างละเอียดเลยนะครับเราก็จะต้องรื้อลูกบิดตัวเก่าออกโดยการใช้เหล็กจิ้มเข้าไปในเดียสลักดึงหัวลูกบิดออกตามด้วยหมุนฝาครอบด้านนอกฝาครอบด้านนอกเขาก็จะมีสองแบบแบบหนึ่งก็ใช้ไขควงแบนงัดออกนะครับแล้วก็ฝาครอบด้านในตัวนี้เขาก็จะมีสกรูเกลียวหัวแฉกล็อกเอาไว้อยู่สองตัวเราก็ใช้ไขควงหมุนออกเมื่อหมุนเสร็จเราก็ดึงฝาครอบด้านในตัวนี้ออก เมื่อดึงฝาครอบออกนะครับลูกบิดเราก็จะต้องดึงออกไปด้านนอกของประตู ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำการใส่ลิ้นลูกบิดตัวใหม่เข้าไปที่บานประตูก่อนลิ้นลูกบิดตัวใหม่ตัวนี้เขาก็จะมีสกรูเกลียวหัวแฉกขันยึดบนกับล่างอยู่สองตัวเราก็ทำการขันยึดให้แน่น สำหรับลูกบิดตัวใหม่ตัวนี้เราก็ใช้เหล็ก จิ้มเข้าไปในเดียสลักแล้วดึงหัวลูกบิดตัวนี้ออกสำหรับฝาครอบด้านนอกตัวนี้จะเป็นเกลียวลักษณะคล้ายๆกับตัวเก่านะครับเราก็ทำการหมุนออกคือฝาครอบด้านนอกเขาก็จะมีอยู่สองแบบแบบหนึ่งกดปิดล็อกตัวนี้แบบเกลียวก็หมุนปิดล็อกนะครับแล้วก็ฝาครอบด้านในเราก็จะทำการประกอบลูกบิดตัวใหม่เข้าไปเราก็จะสังเกตนะครับจะต้องให้ขาลิ้นลูกบิดเข้ามาใน ตัวลูกบิดพอดีทั้งบนและล่างเราก็เสียบเข้าไป ในพยายามเสียบลิ้นลูกบิดให้เข้าไปในตัวลูกบิดแล้วก็ทำการทดสอบหมุนซ้ายขวาดูเมื่อหมุนแล้วลิ้นลูกบิดทำงานก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับสำหรับด้านในของเราก็จะสังเกตเห็นว่าเวลาเราหมุนเขาก็จะดึงขาลิ้นลูกบิดเข้าไปตามด้วยฝาครอบด้านในตัวนี้เขาก็จะมีน็อตหัวแฉกขันยึดลูกบิดให้ติดกับบานประตูให้แน่นนะครับเราก็ทำการขันยึดให้แน่นหลังจากนั้นก็ตามด้วยฝาครอบด้านนอกก็หมุนเข้าไปแล้วก็หัวลูกบิดหัวลูกบิดตัวนี้เราก็จะสังเกตรูนะครับตัวนี้จะต้องให้อยู่ตรงเดียล็อกของลูกบิดพอดีเมื่อเราทำการใส่เข้าไปทำการทดสอบล็อกดูเราหมุนด้านในเขาก็จะปลดล็อกทันทีถ้าเรากดล็อกเราไปหมุนด้านนอกนะครับก็จะหมุนไม่ได้จะต้องใช้ลูกกุญแจหมุนอย่างเดียวนี่ครับถ้าล็อกเราก็จะหมุนไม่ได้ถ้าใช้หมุนลูกกุญแจก็ถึงจะหมุนปลดล็อกได้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนลูกบิดแบบง่ายๆไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อบ้านหรือคุณแม่บ้านก็สามารถที่จะเปลี่ยนเองหรือว่าทำเองได้นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ